ฝน ทำอะไรอยู่ลูก
ดูยอดขายอยู่ค่ะ
เลิศไหม
ดีค่ะนะสอน
เออฝนน้าถามเลยหน่อยสิ
ค่ะ
คบกับโอ๊ตมาสักพักแล้วอะ เขาพาไปไหว้แม่เขายัง
ยังไม่มีโอกาสเลยค่ะนะสอน ทั้งฝนทั้งพี่โอ๊ตอะต่างคนก็ต่างยุ่งอยู่กับงานค่ะ
นี่น้าได้ข่าวจากเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมนะ เขาบอกว่าแม่โอ๊ตเนี่ยเขามีเล็งๆลูกสาวเพื่อนไว้หลายคนนะ แกอย่ามัวแต่ใจเย็น ระวังจะพลาดคนรวยๆอย่างโอ๊ตนะ
นะสอนคะ ที่ฝนคบกับพี่โอ๊ตเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขารวยนะคะ
โอ้ย เลิกโลกสวยได้แล้ว เลิกหาไปเลยไอ้ผู้ชายนิสัยดีอบอุ่นน่ะ สุดท้ายเขาก็มาหลอกแกจำได้ไหมเนี่ย
จำได้ค่ะ
นี่ หาผู้ชายเนี่ยมันต้องนิสัยรวยๆเพราะพวกนี้เขามีเงินแล้วเขาจะไม่มาหลอกเรา น้าหาตัวช่วยมาให้ นั่งคุยทำความรู้จักกันน่ะมันช้า นอนคุยกันได้ละ
ทำอะไรอยู่เหรอคะพี่โอ๊ต
พี่กำลังอ่านข่าวอยู่อะ เออฝน เรื่องคดีบ้านฝนที่แฟนเก่าฝนเอาไปจำนองกู้นอกระบบอะ พี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยนะคะ
เพราะว่าพี่อยากเห็นคนที่พี่รักเนี่ยมีความสุขนะ พี่ถึงยอมทำทุกอย่างเพื่อฝน
น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับฝนเลยค่ะ
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง